รหัส 9946 9946 ราคา 4,200 บาท ราคา 4,200 บาท เรามาดูบริษัทจะจัดโปรให้เราเท่าไหร่ 2,690 บาท โอ้โห เป้น่ารักน่ารัก อ่ะนะคะ ช่องการใช้งานนะคะมีนะคะช่องที่1นะคะเป็นช่องที่1ตามด้วยช่องที่2นะคะอันนี้ก็คือใส่แบบนะคะใส่เศษตรงเศษตังใส่อะไรนะที่เราแบบว่าล้วงอะไรมันง่ายๆนะคะคล่องมือนะคะเนาะใส่บัตร ไฟรถไฟฟ้านะคะนะคะอะไรที่มันง่ายๆสำหรับในการล้วงนะคะล้วงง่ายนะคะเนาะนะคะอ่ะนะคะต่อมา ช่องนี้นะคะก็คือนะคะกว้างนะคะมี2เส้นนะคะเพราะว่ามันต้องเป็นเป้ มันต้องเป็นเป้แล้วมันต้อง crossbody cross 1เส้นแล้วก็คล้องเป้ได้1นะคะอันนี้คือเราสามารถนะคะ อันนี้ได้เลย นี่นะคะอ่ะนะคะ เป็นเป้ สายปรับได้นะคะ สายเราปรับเอานะพี่ๆนะปรับเอานี่ค่ะ นี่น่ารักเกินเราก็ปรับนะเราอยากอยู่เกาะอกประมาณไหนเราก็ปรับเอาค่ะนะคะแล้วมันก็กว้างด้วยนะ บางยี่ห้อนะมันไม่ได้กว้างแบบนี้นะมันแคบ มันใช้งานไม่ได้จริงจะทำมาให้แบบล้วงง่ายๆนะคะล้วงแบบง่ายๆเลยค่ะเพราะมันกว้าง นี่ค่ะเนี่ยกว้างเลยแล้วมันที่สำคัญคือมันมีหมุดเนี่ยหมุดตั้งไม่ให้ตูดกระเป๋าแบบไปโดนแบบว่าเวลาเราตั้งแบบเนี้ย บางทีมันไปถูไปไถถลอกปอกเปิกหมดอันนี้มันจะมีแบบนี้ค่ะมีหมุดให้นะคะมีหมุดฐานรองให้ นี่ค่ะมีช่องตรงนี้ด้วยนะคะมีช่องแอบตรงนี้ด้วย มีช่องแอบตรงนี้ด้วยอ่ะเรามาดูราคาว่ามัน 4,200 บริษัทให้เท่าไหร่2690 2,690 บาทโอ้ยจัดได้จัดค่ะ ถ้าเราไม่อยากเป็นเป้ใช่ไหมคะ ถอดค่ะ crossbody เลยค่ะพี่ๆจ๋า นี่ crossbody แบบนี้ก็ได้ด้วยอันนี้มีสี ม่วง นะคะมีม่วงนะคะม่วงนะคะม่วงนะคะตามด้วยตาล ตามด้วยตาลนะคะมีตาลนะคะตามด้วยส้มนะคะตามด้วยส้ม ตามด้วยมิ้นท์นะคะตามด้วยมิ้นท์นะคะบอสตันนะคะตัวนี้คือบอสตันเนาะนะคะอ้าวแดงนะคะแดงนะคะเนาะแล้วก็สีเบจนะคะสีเบจ